เจ๊อยู่แล้วมาอยู่เดียว
รับส่วนลดทันทีห้าสิบ บาท และเมื่อซื้อสินค้าเซราววีครบทุกๆ
ทุกคน
หกร้อย
นะคะ
บาท
ไปไหนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดอย่าไปกดถ้ากดแล้วมัน
รับส่วนลดทันทีแปดสิบบาทค่ะ
ส่งเครื่องเครื่องอยู่
เนื่องจากช่วงนี้ฝุ่นละอองพีเอ็มสองจุดห้าเพิ่มสูงขึ้น
ถ้ากดแล้วมันจะล็อกเลย เนี่ยมันขึ้นหัวแม่แล้วพร้อมมาจับไว้
การสวมหน้ากากอนามัยที่สามารถป้องกันมลพิษเป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก
พร้อมมาจับแม่ไว้เร็ว
ทางร้านขายยาโลตัสสาขาแก่งคอยของเรา
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มีหน้ากากอนามัยที่สามารถกรองฝุ่นละอองได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อ๋อโอ้ยอย่าดึง
และมีให้เลือกอย่างหลากหลาย อาทิเช่น ดับเบิลเอหน้ากากอนามัยสามชั้น
พร้อมเร็ว
ห้าสิบ ชิ้น
พร้อมไปเรียกพ่อมาช่วยแม่
จากราคาปกติหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท
ฮะ
ลดเหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้า บาท
ออกได้เปล่า
หรือจะเป็นดับเบิลเอ วีเชฟหน้ากากอนามัยทางการ
ออกได้เปล่า
พ่อ
แพทย์
ไปเรียกพ่อมาช่วยแม่สิพ่อในห้องน้ำ
จากราคาปกติหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท ลดเหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
เร็ว
หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถสอบถาม
ไหนอะ
หรือขอคำปรึกษาจากเภสัชกรประจำร้านขายยาโลตัสสาขา
นี่นี่ นี่แหละครับในนี้
บอกอ่ะ
แก่งคอยได้เลยค่ะ และร้านของเรามีบริการตรวจวัดความดันโลหิตด้วยตัวเองแบบไม่เสียค่าใช้จ่าย ร้านของเราตั้งอยู่บริเวณแผงผลิตภัณฑ์สุขภาพและความงาม
ทุกคนนวดแรงมากดู โอ้ย
รู้สึกดีทุกวันที่โลตัส ขอบคุณค่ะ
โอ้ย โอ้ยมาคอแล้วมาคอแล้วทุกคนมาคอแล้ว อ๋อ พร้อม
แม่โยโย่โยโย่ให้พ่อมาก่อนนะ
พ่อว่าไงพ่อว่าไง
พ่อว่าหนีโยโย่ให้พ่อมา
พ่อว่าหนีหนีไหนแล้วหนีได้ไงมันหนีขาแม่แล้วไปดูสิ เร็ว
เจ็บขาเบา
โอ้ มันหนีบขาแม่แล้ว
ไม่ออกไงอ่ะ
ออกไม่ได้เอาพร้อมดึงขาแม่เอาชี้ โอ้ย
เฮ้ยมันยกเอง
มันล็อกแล้วบอกพ่อสิไปบอกพ่อ
บอกแล้ว
บอกว่าแม่โดนล็อกบอกอย่างนี้ ไปสิไปบอกแม่โดนล็อก
หายแล้วมั้ง
พ่อ ไอ้อ้วนมันอยากลองอ่ะ
ลองอะไร
โคตรหนักอ่ะนวดโคตรหนักอ่ะ
เออบอกแม่เป็นไรแม่มันตาย ถ่ายลง มันขี้ไม่เสร็จเลย
มันนานแล้วคุณพ่อ เอาไทย
คิดว่าช็อปอยู่ข้างนอกแล้ว
เหรอ โอ้โหนี่กว่าจะมาได้
ถ่ายแม่มึงไม่ถ่าย
ถ่ายให้ได้ดู
ถ่ายอย่าดูไปถ่ายสิ
กดนะ
คุณพ่อ
กดเลยให้ไปกด
เดี๋ยวไปบอกให้พ่อมาดูแม่ หัวเหมือนหัวงอกเลย โคตรโอ้ นวดแรง พ่อมันนวดแรง บอกพ่อช่วยแม่แล้ว บอกพ่อมาช่วยแม่ โอ้ย โอ้ยสับตูดสับตูดทุกคน สับตูด โอ้ย พร้อมพ่อไปไหน
โปโปไป
ฮะ
โปไปโปไปนั่ง
พ่อไปนั่ง มันบีบขาแม่อีกแล้ว บอกว่า
เอา
เร็ว
โปโปแม่หยิบขาพ่อเลย
ไม่บีบไม่มีเห็นบีบหามบอยเหรอ ไม่ได้บีบเลยค่ะมามานวด ฮะ
ไปดีกว่า
ไปไหนแล้วแม่จะออกไงอะ
ลูกซี
ลุกยังไงอะไม่ออกไม่ได้เนี่ยดูนี่ดึงขาแม่
ออกมาทุ่ง
ดึงขาแม่ก่อน
ว้าว
เฉียงใหญ่อะ
เสียง เสียงร้อง
ไหน เหลือกี่นาที เอาพร้อม อ่ะถ่าย ถ่ายเห็นแม่ด้วย เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายขาก่อน
เห็นไหม
ฮะ